เอาอีกได้ไหมขออีก3ทีได้ไหม ตรงนี้ด้วย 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 ไหนทำปากจุ๋ๆสิทำปากจุ๋ๆให้พ่อดู
หายใจไม่ไหว
ยาจุ๊บปากได้เหรอ
ทำกับพ่อบ้างได้ไหมอ่ะ
ไปทำให้พ่อบ้างได้ไหม
พ่ออยากบ้างอัญญาพ่ออยากบ้าง
ทำกับพ่อบ้าง
ไหนทำกับพ่อบ้างได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหมคะ
มา ไหนดูสิ
ย้อนแสงมาพี่ออยพี่ออยก็มีข้างหลังข้าง
ไหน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 อ่ะ
ไหนอาญา
อ่ะ
จุ๊บพ่อบ้างสิ
ทำแบบนี้เลย
<laughs> หนวดเต็มเลย
จะจุบจมูก ให้พ่อจุบด้วย ตรงหูด้วยตรงหัวด้วย หัวฝั่งนี้หน่อย
เจ็บจังเลยเหมือนมีโดนเม้นตำ อายาพ่อพ่อหอมแก้มเจ็บไหม
อืม
ไม่เจ็บ
โอ
จะทำอย่างนี้เจ็บไห้ม
ไม่เจ็บ
อืม อืม พอยังพอยังคะ
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วพ่อพ่อ อุ้ยจับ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 
วิ่งหนี
คนอยู่ไหน เอ๊ะ ใช่
ป๊า
อุ้ยอยู่ไหนนะ อุ้ย หมาป่าจะกินเด็กแล้วนะ อุ้ยอยู่ในไหนนะ อุ้ยเราเห็นขาแล้ว เห็นชายเสื้อ เห็นชายกระโปรงของเด็กน้อยแล้ว อุ้ยเราเห็น ขาใครโผล่ออกมา เอ๊ะ เอ๊ะอยู่ในนี้ไหมนะ อยู่ในนี้ไหมนะอาจารย์เอ๋ ใครแอบในนี้คะ
อายา
แล้วแอบทำอะไรคะ
พม่าพม่า
แอบในผ้าม่านแล้วหนูกินอะไรกันอยู่
ที่กินอยู่บัง
เนาะ
กินบังฮะ
กินขนมปังเหรอคะ
แอบอยู่
แอบอยู่ด้วยอาจารย์ ใครแอบอยู่
ปีเกิด
ปิด